สวัสดีฮะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ สำหรับ สมาชิกที่เล่น คาราโอเกะผ่าน Sonar Project นะครับ แล้วเสียงไม่ออกนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ ก็อันนี้เป็นขอย้ำว่าเป็นวิธีการแก้เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผม ก็คร่าวๆเข้าไปที่ตัวคาราโอเกะไอตัวโปรเจกต์นะครับ โอเคนะครับ แล้วเลือกตรงนี้นะครับ ดูว่ามีสัญญาณ Audio ออกมาที่ Audio Device หรือเปล่านะครับ เข้าไปที่ Edit นะครับ อันนี้คือผมเล่นเพลงอยู่แล้วก็ทุกอย่างมันก็สวิงอยู่ปกตินะครับ แต่เสียงอาจจะไม่ออกนะครับ เข้าไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ Audio แล้วเลือกตรง Device นะครับ ที่ Output Device นะครับ ก็จะมีสัญญาณอยู่ตรงนี้นะทุกช่องจ้องติ๊กอยู่นะครับ ติ๊กอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครมี Bluetooth มีHDMI ออกไปทีวีก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้ติ๊กให้หมดเลยก็ได้ครับ โอเคนะครับ แล้วตรงนี้ ตรง buffer นะครับ ปรับให้อยู่ประมาณสัก 30 20 หรือ 30 ประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่ 10 มันจะกระตุกนะครับ ก็คือเลื่อนให้ได้ตรงนี้นะครับ 30 นะครับนี่ผมเลือก 30 นะครับ แล้วตัว playback record recording ตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ถ้าติ๊กอยู่มันจะสะดุดนะครับ ติ๊กออกซะนะครับ แล้วตรง MIDI device ตรงนี้นะครับ มันก็จะตรง MIDI input มันจะมีเป็น MIDI Yoke หรือไม่เป็น loop MIDI นะครับ แล้วแต่ท่านไหนลงตัวไหนไว้นะครับ โอเค output อาจจะไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ apply นะครับ แล้วกดโอโค้ดเลยครับ โอเค ก็คือขั้นตอนนี้ ถ้าตรงนี้ device มีปกตินะครับ แต่เสียงยังไม่ออกอยู่ นะครับ ให้เรามาดูตรง Master นะครับ ว่ามันมีสัญญาณออกไหม ให้เราเลือกโมดูลตรงนี้ครับ เลือก in out นะครับ ดูทุกอันนะครับ ทุกช่องไปที่ Master หมดนะครับ ถ้าใครมี bus เพิ่มมันก็จะเป็น bus อื่นนะครับ แล้วเรามาดูช่อง Master ครับ บางท่านอาจจะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ดึงมันออกมาตรงนี้นะครับ ลากออกมา อยู่อย่างนี้แสดงว่าเสียงไม่ออกแล้ว เพราะมันไม่ได้เลือก MIDI device นะครับ ให้เราเลือกซะ ให้เราเลือกไปตัวที่เราจะใช้นะครับ ถ้าใครมีบลูทูธหรือมี ทีวี HDMI ก็เลือกให้ส่งจะให้ส่งไปที่สัญญาณช่องไหนก็ได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้คือสัญญาณการแก้เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดหาก MIDI ไม่มาที่ตัวลายพวกนี้ให้เราดูที่โปรแกรมคาราโอเกะนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Option Sound Device นะครับ ให้ดู MIDI out ตรงนี้ครับ ว่าออกไปที่ MIDI Yoke หรือ Loop MIDI หรือเปล่านะครับ แล้วก็ MIDI Mapper ตรงนี้เช่นกันครับ ทุกอัน 3 อันตรงนี้นะครับ ออกไป นะครับ อันนี้คือวิธีการแก้เบื้องต้นสำหรับสมาชิกที่ เคยเล่นคาราโอเกะกับโซน่าแล้วดัง แล้วอยู่ๆก็เกิดเสียงหายขึ้นมานะครับ ก็ลองแก้เบื้องต้นดูก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือถ้าเกิดว่า อาจจะเป็นที่ MIDI drop out audio drop out อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ให้เราลดเอฟเฟกต่างๆครับที่เราใส่นะครับ โอเคเนี่ยพวกเอฟเฟกพวกนี้ลดออกให้หมดเลยนะครับ ถ้ามันเป็น audio drop out ตรงนี้เป็นกล่องขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ สีเหลืองนะครับ โอเค ลองปรับใช้กันดูนะครับสำหรับการแก้ปัญหา เสียงไม่ออกเบื้องต้นนะครับผม ขอบคุณมากครับ